สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เหรียญพ่อท่านซื่อมาเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนี่ครับ เหรียญสวย ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกันว่าเหรียญพ่อท่านซื่อ เป็นยังไงบ้างเป็นพระที่มีประสบการณ์มากนะครับ อาอาจารย์อาจารย์ท่านลูกของอาจารย์ท่าน เป็นเกจิยุคเก่ายุคโบราณ สวยงามมาก ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเหรียญพ่อท่านซื่อ เป็นยังไง โอเค เรามาดูเหรียญจริงกันนะครับเหรียญนี้ เหรียญพ่อท่านซื่อ วัดบ่อดานตก พ่อท่านซื่อเนี่ยท่านเป็น พระในสายธรรมยุทธ์นะครับ แล้วก็เป็นศิษย์ของพ่อท่านชุ่นนี่ครับด้านหลังเหรียญจะเป็นรูปพ่อท่านชุ่น พ่อท่านชุ่นนี่จะเป็น พระอาจารย์ของท่านที่เก่งเก่งมากๆครับเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่ออินวัดแหลมกรวด หลวงพ่อ อีกหลายๆองค์ครับผมหลวงพ่อสุระวัดสวนใหม่ ก็ใช่ก็ใช่ลูกศิษย์ท่านครับ อย่างหลวงพ่ออินวัดแหลมกรวดเนี่ย ชาวบ้านก็จะแบบเป็นพระแนวอภินิหารคือคล้ายๆหลวงพ่อกวย ก็คือจะแบบมีอิทธิปาฏิหาริย์ที่แบบชัดเจนใส่ กระต่ายขูดมะพร้าววิ่ง วิ่งขึ้นต้นต้นหมาก อะไรประมาณนี้เสก ที่คีบหมากไต่ไต่ขึ้นไปคีบตัดหมากบนต้น ก็คือชาวบ้านก็จะเห็นแบบ เห็นจน อะไรจนรู้กันเพราะว่ามีพยานหลักฐานหลายหลายหลายท่านหลายคนที่ได้เห็นส่วนพระท่านซื่อเนี่ย อ่าเป็นศิษย์เอกแล้วก็ เป็นศิษย์ที่ เรียกว่าชาวบ้านนับถือกันมาก แล้วก็มีประสบการณ์เด่นๆที่แบบ แสดงความนับถือของท่านคือแบบจะมีเฮลิคอปเตอร์จากฐานทัพเรือสงขลาเนี่ย บินมาที่ ที่วัดเพื่อให้ท่านเจิมให้ คิดดูแล้วกันว่าพระเกจิอาจารย์ท่านไหนในประเทศไทยบ้างที่แบบ เอ่อ ทหารเอาเฮลิคอปเตอร์มาให้เจิมให้อะครับ ว่าเออท่านศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหนในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เหรียญนี้เป็นเหรียญตายนะครับเป็นเหรียญที่ว่าไม่ทันท่านเสกคือเป็นเหรียญที่แจกในงานพระราชทานเพลิงศพ ของท่านในวันที่เจ็ดมิถุนายนปี สองพันห้า ร้อยสามสิบ อ่าชื่อของท่านคือพระครูอรุณคุณาภรณ์ ครับผม วัดข้างล่างเหรียญก็จะเขียนว่าวัดผาสุกาวาสนะครับ เหรียญนี้ถึงเป็นเหรียญที่ไม่ทันท่านแต่ว่าได้หลวงพ่อสุระวัดสวนใหม่มาเสกให้แล้วก็เกจิอาจารย์ ในแถบจังหวัดสงขลาในอำเภอสิงห์พระหลายๆท่านมาเสกให้ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ ตั้งแต่วันที่เริ่มแจกเลยครับเพราะว่า มีชาวบ้านอย่างมีชาวบ้านก็เอาไปทดลองยิงกัน เอาไปทดลองยิงก็ยิงไม่ก็ยิงไม่เข้าเอาไปแขวนคอไก่แล้วก็ยิง รู้สึกว่าจะใช้ปืนจุดสามแปดมั้งครับแล้วก็ ไก่โดนไปสองนัดแล้วก็ก็ยังวิ่งได้สบายไม่ หนังเหนียวไม่เข้าเหรียญท่านเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเท่าที่พบมายังไม่เจอเหรียญเนื้อเงินเป็นทองแดงลมมันปูท่านจะเห็นว่า มันปูท่านจะมีความวาวสวยแต่ว่าแล้วก็แกะเหรียญด้วยศิลปะนูนต่ำซึ่งแบบ เหรียญท่านเนี่ยแกะได้สวยงามมากๆนะครับ ดวงตาเส้นผมการออกแบบมาเนี่ยคือเหรียญของท่านพูดได้เลยว่า ต่อให้สึกแขวนใช้ยังไงก็จะดูสวยดูคลาสสิกอยู่เสมอ ไม่ คือเหรียญท่านจะไม่แบบ ยิ่งยิ่งมองยิ่ง ยิ่งมองยิ่งงามไม่ว่าเหรียญนั้นจะอยู่ในสภาพใช้มามาแค่ไหนก็ตาม แกะได้สวยมามาก ครับผม นี่ครับข้างหลังเหรียญจะเขียนว่าพระอธิการชุนปัญจปัญจาทีโปปัญญาปัญญาทีโปอดีตเจ้าวาด ซึ่งพระชุนเนี่ย ก็คือแบบเป็น นี่ครับรูปของพระท่านชุนนะครับ จะดูเข้มขลังมากเป็นพระเกจิยุคเก่านะครับ โอเค อ่ะเรากลับมาที่เหรียญนะครับ เหรียญนี้ เนี่ยครับเป็นเหรียญแกะครึ่งองค์นูนต่ำนะครับเห็นไหมครับว่า ผิวเหรียญ มีความเหนอะของโลหะนะครับมีความเหนอะมีความคือพื้นผิวเหรียญ เรียบตึงสวยการตัดกรอบ นี่ครับ การตัดก็จะเป็นการตัดยุค สองพันห้าร้อย นะครับก็คือว่า ตัดแล้วแบบ อ่านี่ครับเห็นไหมครับ ตัดแล้วฉึกตัดแล้วฉึกคือตัดแล้วหักอะครับไม่ได้ตัดแบบ ตัดขาดทีเดียวเหมือนแบบ ในในพระยุคหลังที่บอกว่า ตัดแล้วขาดเลย คือตัดแล้วมีรอยหัก ยกกึ่งๆนะครับนี่ครับ นี่ครับจะเห็นชัดเจนครับ เหรียญนี้เล่นหากันหลักพันกลางๆถึงปลายๆนะครับ ในสภาพเหรียญสวยแบบนี้ผิว ผิวม่วงม่วงเป็นมันปู มันปูเนี่ยจะมันปูบางๆนะ เพราะว่าคือ เกิดการสัมผัสหรือเกิดการอะไรขึ้นมาก็จะแบบ ก็จะเป็นผิวทองแดง เดี๋ยวผิว ผิวเขาลมบางมาก การที่จะเจอเหรียญแบบเหรียญสภาพนี้มีความเงาวาวเนี่ย เป็นรุ้งแบบนี้ก็จะแบบถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากๆแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือเป็นเหรียญที่นิยมของ คนท้องถิ่นมาก ฉะนั้นคือ ได้มาแล้วส่วนใหญ่ก็จะแขวนใช้กัน เนี่ยครับ แกะได้สวยงามมากครับ จำนวนสร้างคาดว่า น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ ในแจกในช่วงงานศพของท่าน ซึ่ง โอเค แจกไปก็ยังไม่หมด แล้วช่วงหลังก็จะมีการ ใครมาทำ ใครมาบวชที่วัด หรือว่ามาทำบุญที่วัดก็จะได้รับเหรียญนี้ไปในช่วงหลังอีก เป็นเวลาแบบเกือบสิบปีเหมือนกันนะครับ ว่ากว่าเหรียญจะหมดออกจากวัด เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ว่าเหรียญที่แคล้วคลาดคงกระพัน เป็นที่ยอมรับกันใน ในคนท้องถิ่นแถววัดอยู่แล้วครับ ว่าแบบเป็นเหรียญที่ประสบการณ์สูงมาก อ่า คน ขับรถรับจ้างคนอะไรเงี้ยก็จะนิยมแบบ นิยมไว้ติดตัวนะครับ เป็นเหรียญที่แบบณตอนนี้อาจจะไม่มีเหรียญปลอม แต่ว่าในต่อไปก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า ยังไงก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าการเช่าหาที่ อ่า พอสมควรเหมือนกัน ฉะนั้นคือโอกาสที่ว่า นักปลอมแปลงจะทำขึ้นมาก็ได้ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ การแต่ว่า ถ้าเกิดว่าสังเกตเนี่ยรายละเอียดเหรียญเห็นไหมครับ เส้นผมของท่านจะมีความละเอียด นี่ครับ เห็นไหมครับ มีความละเอียดมากๆ การแกะพิมพ์แกะสวยงามมาก ดวงตาท่าน เหมือนมีชีวิต เพราะว่าแบบ ไม่ออกแบบแค่แบบเป็นลูกตากลมๆนะครับ ท่านจะออกแบบแบบ ให้แบบเหมือนมีแบบมันเป็นแบบดวงตาคนจริงๆ มี เนี่ยครับ เส้นสายลายเส้นความสวยงามของเหรียญสวยมากๆครับ แกะได้สวยมากๆเลย เหรียญท่าน ส่วนเหรียญด้านหลังเนี่ยจะเก็บแบบ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เส้นผมเห็นไหมครับ ถ้าเกิดพื้นเหรียญถ้าส่อง พื้นเหรียญเรียบตึง เส้นสายคมมากครับ เป็นเหรียญแบบ ปั๊มออกมาได้สวยงามครับผม เนี่ยครับ ใครพบเจอก็ อย่าลืมเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ ขนาดสวย แล้วก็ มูลค่าการเช่าหาพอมากพอสมควร ประสบการณ์นี่ล้นเหลือครับ ล้นเหลือจริงๆครับผม โอเคครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาเจอกันว่าจะนำหลวงพ่อองค์ไหนมาให้ท่านแบบได้ศึกษากันอีกนะครับ ขอบคุณครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.